สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้เรามารับชมรุ่นปลดหนี้นะครับ ออกปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงบล็อกทองคำนะครับ บล็อกทองคำคือบล็อกแม่พิมพ์ที่ใช้ปั๊มเนื้อโลหะทองคำนะครับ แล้วก็มาช่วยปั๊มเนื้อโลหะทองแดงด้วยนะครับ จึงทำให้เป็นบล็อกที่ได้รับความนิยมนะครับ ผมจะใช้เวลาแนะนำไม่เกิน สอง นาทีนะครับ จุดแรกนะครับก็รับชมตรงบริเวณสังกัจจายนะครับ ตรงบริเวณพื้นผิวโลหะนะครับ รอบๆสังกัจจายไม่ว่าจะเป็นซอกคอแขนซอกขัดสมาธิต่างๆนะครับ จะมีเม็ดผดจะมีเฉพาะในบล็อกทองคำเท่านั้นนะครับสำหรับมือสังกัจจายนะครับจะเป็น สิบ นิ้วเรียวยาวนะครับ จุดที่สองนะครับรับชมตรงบริเวณคำว่าปันนาโกนะครับ ตรงบริเวณหัวกอไก่จะมีเส้นแตกเส้นเส้นเล็กๆผดๆนะครับ สามสี่ จุดนะครับ จุดที่สามนะครับรับชมตรงบริเวณโค้ดตอกนะครับ โค้ดตอกเป็นโค้ดพุทธสามารถดูได้ตั้งแต่เนื้อทองแดงทุกบล็อก ถ้าจำโค้ดได้แม่นสามารถจกที่โค้ดได้เลยนะครับ จุดที่สี่นะครับรับชมตรงบริเวณตัวตัดหรือขอบตัดด้านขวาของเหรียญนะครับ หรือบริเวณด้านซ้ายมือของเรานะครับ บริเวณที่เก้านาฬิกานะครับ จะมีร่องบางเห็นชัดเจนหนึ่งร่องนะครับ บริเวณบนหัวของตัววอลแหวนคำว่าหลิวนะครับ ในตัวตัดของบล็อกทองคำนะครับ จุดถัดไปจุดที่ห้านะครับ รับชมตรงบริเวณหูเหรียญด้านหลังนะครับ จะมีลักษณะเป็นรอยจิกบริเวณขอบบนนะครับ จุดที่หกนะครับ รับชมตรงบริเวณขอบซุ้มนะครับ ในบล็อกทองคำนะครับ เส้นยันจะไม่แทงทะลุขอบซุ้มขึ้นมาเหมือนบล็อกแม่พิมพ์อื่นนะครับ ที่เหลือก็รับชมบริเวณพื้นผิวโลหะ กระแสเส้นเสี้ยนเส้นรัศมีที่เกิดจากการปั๊มนะครับ ดูให้เกิดความคมความตึงชัด ดูธรรมชาติของเหรียญหรือที่ผมพูดประจำว่าให้ดูลักษณะรูปแบบรวมๆเข้าไปก่อน ก่อนที่จะดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ท่านใดนะครับต้องการปล่อยหรือต้องการเช่าวัตถุมงคลพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะครับ ติดต่อได้ช่องทางด้านบนคลิปนะครับ และช่องทางด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ